แกมหยอกกับคุณ พอระลึกตัวได้ ไม่ได้ เขาเขานึกอยู่ในใจไม่ได้ จะทำแบบนั้นไม่ได้ จะต้องนิ่งๆ ได้แต่แสดงออกซึ่งความมั่นคงของความรู้สึกไว้แบบนั้นน่ะ แต่เชื่อไหมว่าเซนส์คุณกับเซนส์เขาอ่ะมันตรงกัน อย่างเช่นเวลาทำงานหรืออะไรเงี้ย คุณและเขาอยู่ห่างไกลกันน่ะ คุณเคยสังเกตนะ เมื่อเวลาคุณนึกถึงเขาอ่ะ มันจะมีแบบแวบๆขึ้นมา เอ๊ะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ มันจะเห็นเป็นภาพ ภาพอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอะลางๆอะว่าเขากำลังยุ่งตรงนี้นะ เขากำลังทำตรงนี้นะ มันจะเหมือนกับได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลา แต่ไม่ได้คุยกันนะ เออ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเขาถึงกับขนาดนั้นน่ะ เป็นบ้างหรือเปล่า ลองสังเกตดูนะ นั่นแสดงว่าเซนส์กับคุณน่ะ กับเขาอ่ะ มันเชื่อมโยงกันได้ เขาเป็นผู้บริหารระดับ